ขอบาท
ขอบาทนึง บาททำมือทำมือสองนิ้ว <laughs> บาทนึงกันเนี่ย อ่ะเออเอาสองโอเค ไป เออ
ผมเท่าไหร่ล่ะ กี่บาท
เอามายี่สิบพอปะ มีตังค์ปะ
อะไรเนี่ย
ขายอยู่ห้าสิบเอามายี่สิบพอ เมื่อเช้าเขาก็ช่วยอุดหนุนเราสิบบาทเขาบอกเห็นเราไม่มีตังค์กินข้าว
เหรอ อืมเหรอ
แต่เราแถมเสื้อให้ไปอีกสองตัว
อะไร
แถมเสื้อให้อีก
ให้ไปสามตัว
เหรอ
ปกติเราจะให้เขาแหละถ้าเรามีเขาก็เลยจำเราได้
กดได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันไม่ติดอันนี้ให้ถ้าเกิดซื้อตัวนั้นเอาตัวนี้ให้
แม่ค้าใจดี
ขอบคุณค่ะเอาคล้องไปเล่นๆเพราะพี่ไม่รู้มันติดไม่ติดหนูเอาคล้องไปเล่นๆได้อะพี่ให้อะ
อืม เออ
มีแต่รู้เข้าใจแต่ก็คือเราก็ต้องให้เขาบ้างอะไรเขาบ้างไปนี่ก็ถือเขาช่วยเรา
อื ม อืม
มันไม่ติดใส่เล่นได้ก็โก้
แม่ค้าใจ
เล่นได้อาศัย
ใส่ให้ได้
อ๋อใส่เล่นได้โกโก้เอา ซื้ออย่างให้อย่างนึง
ให้ให้เพราะว่า
เออ
ปกติจะให้เขานี่แต่เขารู้ว่าเราไม่มี
อ๋อเคยให้เขาเรื่อยใช่ไหมอ๋อ
ให้ให้ให้ เขารู้ว่าเราไม่มีตังค์
เขาก็เลยจำได้
แว่นตาเอาเขาแค่ยี่สิบพอ
อือหือ
แว่นตาเอาเขาแค่ยี่สิบบาทแล้วก็ให้นาฬิกา
ใส่แล้วสวยไอ้เขาเหรอ
ครับ
ออกเลขอะไรอะ
ห้าหกครับ
ห้าหกโอ้ ห้าหกอะมีบ้าง
มีค่ะ
ห้าหกมี
อ่ะเอาห้าหกหน่อยสิ
ห้าหกห้าหก
ห้าหกร้อยใช่ไหม สวย
แต่ถ้าคุณหนึ่งใส่อะสวยมากเลยจริง
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวลดให้ยี่สิบลดให้ยี่สิบคุณหนึ่ง
นี่คน คนนี้เหรอ คนนี้เขาก็กำลังจะเอากำลังจะเลือกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออ
กำลังเลือกหน้าได้
เออ นี่
นี่เลยค่ะ เออ เออเยี่ยมเลย
เอออ่า
อ่ะ ให้คุณหนึ่งถ่ายดิ
โอ้โหสวย
อะไรเนี่ย
มีคนเขาคิดถึงก็บอกให้ฝากถ่ายรูปแม่ค้าผักมาให้ดูหน่อยนักบัญชีอะลงบัญชีอะไรไปมั่ง
อุ้ยถ่ายไปทำไมนักหนาแล้วเนี่ย
แต่มีคนเขาคิดถึงไง FC เขาคิดถึงเขาบอกเขาอยากเห็น
อ๋อ เหรอ
เออเขาบอกว่า
คิดถึงมากไหม
เขาบอกว่าพี่หนึ่งไปตลาดป่ะบอกไปบอกอย่าลืมถ่ายรูปแม่ค้าผักมาให้ดูด้วยนะเขาเป็นนักบัญชีด้วยใช่ไหมบอกอย่างนั้นน่ะเออ
โอ้ แม่ค้ามีต้องหลายคน
เนี่ยเขาก็แม่ค้าคนนี้เนี่ย
เอาแม่ค้าคน
อืม
หนู
อืมหัวตาลครึ่งโล
เนี่ยได้แล้วน่ะ
เอาปลาสลิดหนึ่งร้อย
ห้าสิบ
อืมโชว์หน่อยสิ นี่สิบบาทเนี่ย
สิบบาทสิบบาท
อ่ะอันเนี้ยสีชมพูเนี่ยอันนี้อันบนเนี่ยเออ เท่าไหร่จ๊ะป้าหมอ
ร้อยยี่สิบหนูก็จะเอา
ร้อยยี่สิบ